โดยส่วนตัวเองไม่ใช่คนมีตังอะไรนะคะแต่ว่าก็อยากจะช่วยให้คนอื่นเนี่ย เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครก็ตามที่พอจะ ถนัดด้านไหนเนี่ยลองเถอะค่ะลองมาช่วยสังคมกันดูเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเราสังคมดีขึ้นประชาชนชาวไทยมีความเป็นอยู่ดีขึ้นสิ่งที่จะตามมาอย่างน้อยองค์เหนือหัวของเราเนี่ยค่ะพ่อของเราเนี่ยก็คงจะเหนื่อยน้อยลงท่านก็คงจะดีใจที่เห็น เราช่วยกันสร้างสังคมให้มันดีขึ้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายทำแค่ตัวเองถนัดแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันก็น่าจะเพียงพอค่ะ